ครับ เพิ่มเติมครับ เพิ่มเติมเมื่อกี้ เอา บ่ต่อเนื่องเหรอ ผมต้องสต็อปไว้เหรอ เพิ่มเติมเมื่อกี้มันก็สิมีน็อตข้างๆ นี่ครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ นี่น็อตตัวหนึ่ง นี่ฝั่งหนึ่งครับ นี่ฝั่งหนึ่งด้านซีกนี่ครับ นี่การ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับ ถอดออก นี่น็อตมันจะอยู่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ น็อตก็สิอยู่นี่อีกตัวหนึ่ง เพราะว่าถอดข้างล่างออกเมื่อกี้ เบอร์ 10 กับไอ้เบอร์ 10 กับอีหยังอยู่ มันอยู่นี่ครับ นี่ครับ มีอยู่สี่อัน มีที่ล็อกอยู่นี่ ล็อกคล้ายๆ อย่างนี้เขาเรียกครับ ตัวเปิดยังก็บ่รู้ครับ เดี๋ยวต่อครับ ครับ ต่อเลยครับ ตอนแรกผมก็เคยถอดไปครั้งหนึ่ง นี่รอบสองที่ผมถอด มันมีข้อผิดพลาดคือการตรงยกตรงนี้ออกครับ นี่ ยกตรงนี้มันสิมีล็อกอยู่นี่นะครับ นี่ตรงนี้ นี่ครับ มันสิมีคล้ายๆ ดันลงก่อน ดันลงก่อนครับ นี่ อันนี้มันสิดันลงก่อน แล้วมันก็สิมีเบ้าอยู่ของมันนี่จังซี้ เบ้าของมันครับ นี่ ต้องดันลงก่อนนะครับ ในการถอดเนี่ย ดันลงก่อนนี่ เห็นบ่นี่ครับ นี่ เนี่ย มันสิมีตัวนี้ค้ำอีกต่างหากนี่ครับ นี่ครับ ให้ดันลงนี่ครับ ตรงมันโคน ไอ้ที่ซุ้มล้อกันโคลนน่ะครับ ให้ดันลงจังซี้ กดลงครับ มันสิมีเดือยอยู่นี่ครับ นี่สองข้าง สองข้างคือกันครับ เพราะว่าผมถอดมาเทื่อรอบหนึ่งผมเพิ่งรู้ว่าถ้ามันดึงแฮงมันขาดนะครับ นี่มันจะมีเดือยกลม เดือยออกมากลมๆ อยู่ครับ นี่มันก็สิ แต่ผมจำบ่ผิดนะ ปั๊บ เดี๋ยวขอดูก่อน มีหยังบ่ ผมว่ามันผมถอดแบบตามนี่แหละ เออ นี่ครับ มันจะมี เห็นบ่นี่ มันจะมีแนว เห็นบ่ ไอ้กลมๆ มันสิอยู่ในนี่ครับ นี่ ออกแล้วนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ แสดงว่างวดที่แล้วผมเฮ็ดมันขาดไป ผมก็บ่เคยถอด นี่ เห็นบ่เนี่ย มันจะมีเดือยกลมๆ นี่ครับ นี่ เห็นบ่ นี่แหละ คือตอนนั้นผมถอดผมบ่รู้ครับ นี่ ถอดรอบสองผมจะรู้แล้วครับว่ามันเป็นจังซี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ มันหลุดออกไปครับ ก็บ่ใช่ปัญหา แก้ไขได้ครับผม นี่ครับ แล้วก็จะเปลี่ยนหลอดครับ เปลี่ยนหลอดครับ ครับ ต่อด้วยครับ สภาพจากที่ผมว่าเดือยตรงนี้มันสำคัญเนี่ย อันนี้มันหลุดออกไปแล้ว ผมผิดพลาดครั้งที่แล้วครับ นี่ เห็นบ่ แต่ว่าไอ้นี่บ่เป็นหยังครับ ผิดพลาดเป็นครูเรียนรู้ นี่ครับ ที่มันหลุดออก ที่มันเป็นเดือยครับ มันก็บ่มีหยัง พอดีผมถ่ายคนเดียวครับ แล้วก็สิเปลี่ยนหลอด ก็ต้องถอดน็อต หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ โดยโปรเจคเตอร์ ผมก็ใช้วัตต์เดิมๆ ครับ นี่ ใช้วัตต์เดิมๆ ครับ เดี๋ยวผมสิดูถอดให้เบิ่งครับ เพราะว่าเฮ็ดคนเดียวก็บ่รู้สิถ่ายวิดีโอบ่ค่อยถนัดครับ ครับต่อเลยครับอันนี้ผมกัน ถอดนี่แล้วผมสิลองมึงว่ามันมีสายอยู่อันนี้ผมถอดไว้ก่อนแล้ว อาจจะต้องดึงสายดึงหยังออกอ่ะเราลองมึงขยับก่อนเขาจะพึ่งถอดสายครับ ขยับก่อนมันเป็นยังไง ติดหยัง ขยับกันก่อน ติดหยังบ่ แต่มันติดกับถอดมันอย่างเดียวครับ นี่บ่ติดหยัง บ่ถนัดเลย